สวัสดีค่ะ คลิปนี้จะพาพับดอกบัวสวรรค์แบบที่2นะคะ แบบที่1ที่พาทำไปก็จะเป็นสีล้วนนะคะ ตัวนี้เราก็จะเพิ่มสีเข้ามานะคะ อุปกรณ์นะคะของเราก็จะมีริบบิ้นเบอร์ 2 ความยาว 25 นิ้วจำนวน 4 เส้นสำหรับทำเกสรดอกบัวนะคะ กลีบดอกบัวถัดมานะคะ ตัวนี้เราจะใช้สีขาวนะคะ หรือเพื่อนๆจะใช้สีไหนก็ได้เราจะใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 35 นิ้วจำนวน 1 เส้น ชั้นที่2นะคะ กลีบชั้นที่2ใช้ความยาวอยู่ที่ประมาณ 36 เส้น 36 นิ้วจำนวน 1 เส้นนะคะ ชั้นที่3 ความยาว 37 นิ้วจำนวน 1 เส้น ค่ะ กลีบชั้นที่4 สีเขียวนะคะ ความยาวประมาณ 38 นิ้วจำนวน 1 เส้นค่ะ แล้วก็เราจะทำกลีบตัวนี้นะคะ กลีบด้านนอกตัวนี้นะคะ ก็จะใช้ริบบิ้นนะคะ สีเขียวเบอร์ 2 ความยาวประมาณ 17 นิ้วจำนวน 2 เส้นค่ะ โดยแต่ละเส้นแต่ละชั้นนะคะ เราจะตัดนะคะปลาย ด้านหนึ่งแบบนี้นะคะ อีกด้านหนึ่งก็จะตัดปลายแหลมนะคะ ในแต่ละชั้นนะคะ ชั้นที่1นะคะ ความยาว 35 นิ้วนะคะ ชั้นที่2 ความยาว 36 นิ้วชั้นที่3 ความยาว 37 นิ้ว ชั้นที่4นะคะ ความยาว 38 นิ้ว แต่ละชั้นนะคะ ถ้าเพื่อนๆอยากได้ชั้นเยอะกว่านี้นะคะ ให้เพิ่มชั้นละ 1 นิ้วถึง 1 ถึง 2 นิ้วนะคะ ค่ะ เรามาเริ่มขั้นตอนแรกกันเลยนะคะ เริ่มจากทำเกสรดอกบัวนะคะ เราจะใช้ริบบิ้นเบอร์ 2 ความยาว 25 นิ้วจำนวน 4 เส้น จับที่ปลายริบบิ้นทั้ง2ด้านแล้วก็นำมา ค่ะ วางทาบกันแบบนี้นะคะ ให้ปลายเหลื่อมกันอยู่ที่ประมาณ 1 นิ้วครึ่ง หลังจากนั้นก็รูดแล้วก็พับให้เป็นรอยนะคะ ถัดมาเราจะทำการขัดสีหรือว่าขึ้นฐานสีนะคะ โดยให้ริบบิ้นด้านยาวอยู่ด้านบนเสมอ ริบบิ้นเส้นที่1 เส้นที่2 คล้องเส้นที่1 เส้นที่3ค่ะ คล้องเส้นที่2ริบบิ้นเส้นที่4ค่ะ สอดเข้าช่องริบบิ้นเส้นที่1 นำปลายริบบิ้นเส้นที่3ลอดผ่านช่องริบบิ้นเส้นที่4 ดึงให้กระชับค่ะ ถัดมาเราจะทำฐาน8หรือว่าขัด8นะคะ โดยเราจะใช้เฉพาะริบบิ้นเส้นยาวที่อยู่ด้านบน ค่ะ พับเฉียงลงมานะคะ จากมุมบนขวาลงมาที่มุมล่างซ้าย ค่ะ เส้นที่2พาดทับเส้นที่1เส้นที่3นะคะ พาดทับเส้นที่2 สุดท้ายค่ะ ริบบิ้นเส้นที่4 สอดเข้าช่องริบบิ้นเส้นที่1นะคะ ค่ะพับให้เป็นรอยนะคะดึงให้กระชับแล้วกดให้เป็นรอยได้เลยถัดมานะคะเราจะขึ้นเป็นลูกส้มนะคะ โดยจับริบบิ้นนะคะขึ้นมา1เส้นนะคะเส้นที่2ทับเส้นที่1นะคะเส้นที่3ทับเส้นที่2เส้นที่4ค่ะทับเส้นที่3นะคะเราจะมีริบบิ้นด้านบนทั้งหมด4เส้นด้านล่างอีก4เส้น ที่ยึดติดอยู่กับฐาน4เส้นนะคะ ถัดมาเราจะปล่อยนะคะริบบิ้นที่อยู่ด้านบนนะคะเราจะปล่อยเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดลง จับริบบิ้นที่ยึดกับฐานขึ้นมาพาดทับไว้ด้านบนนะคะเราก็จะทำแบบนี้นะคะจน ครบนะคะจนไม่มีเส้นที่อยู่กับฐานนะคะ ค่ะ ปล่อยลงนะคะหยิบขึ้นมาพาดด้านบนปล่อยลงหยิบขึ้นมาพาดไว้ด้านบนนะคะ ปล่อยลงนะคะตอนนี้ไม่มีริบบิ้นให้หยิบขึ้นมาพาดไว้ด้านบนแล้วนะคะเราก็จะเหลือริบบิ้นที่อยู่ด้านบน3เส้นเราก็จะใช้นะคะเส้นที่อยู่ด้านล่างสุดนะคะสอดเข้าช่องริบบิ้นนะคะเส้นอยู่ที่อยู่ติดกับเส้นริบบิ้นที่เราพาดลงเส้นสุดท้าย เราก็จะสอดลงไปแบบนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่2นะคะที่อยู่เส้นล่างสุดเราก็จะสอดลอดผ่านนะคะ ริบบิ้น2เส้นนะคะ1 2ออกช่องที่2สุดท้ายค่ะริบบิ้นเส้นที่3เราก็จะสอดลอดผ่านช่องริบบิ้น3เส้น1 2 3นะคะ เราก็จะสอดไป ค่ะ เมื่อสอดครบเสร็จหมดแล้วนะคะให้เราดึงค่อยๆดึงนะคะ ค่อยๆดึงทีละนิด ให้เขากระชับ ตอนนี้เราจะได้ลูกส้มครึ่งลูกแล้วนะคะหลังจากนั้นก็ให้เราพลิกขึ้นมาอีกด้านแล้วก็ทำลูกส้มอีกครึ่งลูกนะคะ โดยเราจะพาดริบบิ้นนะคะข้ามผ่านช่องริบบิ้น3เส้นนะคะ1 2 3นะคะเราก็จะพาดลงนะคะเนี่ยค่ะ พาดลงช่องที่3ตรงนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่2นะคะเราจะทำ วนตามเข็มนาฬิกานะคะริบบิ้นเส้นที่2นะคะเราก็จะจับมาพาดลงช่องถัดมา เส้นที่3นะคะพาดลงช่องถัดมา เส้นที่4ค่ะพาดที่ช่องถัดมาริบบิ้นเส้นที่5ค่ะพาดลงช่องถัดมา ริบบิ้นเส้นที่6ค่ะไม่มีช่องให้พาดลงแล้วนะคะเราก็จะสอดที่ช่องริบบิ้นค่ะที่ถัดจากเส้นที่5ที่เราพาดลงมานะคะ ค่ะ ริบบิ้นเส้นที่7ค่ะสอดลอดผ่านนะคะเส้นริบบิ้นเส้นที่1นะคะ ผ่านริบบิ้นเส้นที่2ค่ะ ลอดผ่านช่องริบบิ้น2เส้นริบบิ้นเส้นสุดท้ายค่ะริบบิ้นเส้นที่8เราก็จะสอดลอดผ่านช่องริบบิ้นนะคะ3เส้นนะคะ ค่ะ เมื่อสอดครบแล้วนะคะทั้ง8เส้นนะคะให้เราพลิกมาอีกด้านหนึ่งนะคะแล้วก็ทำการสอดเก็บปลายริบบิ้นค่ะสอดลอดผ่านช่องริบบิ้น3เส้นนะคะ1 2 3ค่ะ เราก็จะสอดเก็บแบบนี้นะคะ จนครบทั้ง8เส้น ตรงนี้อาจจะไปไวนิดนึงนะคะ เพราะว่าเพื่อนๆหลายคนก็อาจจะพับลูกส้มเป็นแล้วนะคะ ค่ะ หลังจากนั้นก็ดึงให้กระชับค่ะ ขั้นตอนถัดมานะคะ เราก็จะมาทำเกสรค่ะ เกสรดอกบัวนะคะ พลิกด้านนี้ขึ้นมาด้านบนนะคะ ค่ะ เราก็จะบิดริบบิ้นแบบนี้นะคะ ค่ะ ให้มุมที่เราบิดนะคะ เสมอกับตรงมุมตรงนี้นะคะ ค่ะ ถ้าเราบิดมาต่ำเกินไปแบบนี้นะคะ เราตัวนี้ค่ะ เวลาเราสอดกลีบชั้นที่2นะคะ ชั้นที่2หรือว่ากลีบชั้นแรกของเรานะคะ มันจะสอดยากนะคะ เราจะทำให้เสมอกัน มุมเข้าเสมอกันนะคะ เสร็จแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นก็งอไปด้านหลังนะคะ แล้วก็สอดเข้าช่องริบบิ้นที่อยู่ด้านข้าง ค่ะ ช่องริบบิ้นที่อยู่ด้านข้างนะคะ ทางขวามือนะคะ ค่ะ เส้นที่2นะคะ ทำเหมือนกันค่ะ บิดให้มุมอยู่ชิดกับมุมตรงนี้เลยนะคะ เส้นเขานะคะ ปลายริบบิ้นก็งอไปด้านหลังค่ะ แล้วก็สอดเข้าช่อง ค่ะ เส้นที่3ค่ะ เส้นที่4นะคะ เส้นที่5เส้นที่6เส้นที่7เส้นที่8ค่ะ เส้นสุดท้ายตัวนี้จะสอดยากหน่อยนะคะ เพราะว่าช่องที่เราจะสอดมันจะอยู่หลังเส้นที่1ที่เราพาดทับเนี่ยค่ะ จะอยู่ตรงเส้นนี้นะคะ หลังเส้นที่1ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เมื่อครบทั้ง8เส้นแล้วนะคะ เราก็จะได้เกสรดอกบัวให้เราพลิกกลับอีกด้านนะคะ แล้วก็ทำการสอดเก็บนะคะ ปลายริบบิ้นอีกรอบ สอดลอดผ่านริบบิ้น3เส้นเหมือนเดิมค่ะ หลังจากนั้นนะคะ ให้เราตัดริบบิ้นส่วนเกินออก ค่ะ ถัดมานะคะเราจะทำกลีบชั้นที่1นะคะ โดยใช้ริบบิ้นความยาวอยู่ที่ประมาณ35นิ้วนะคะ ค่ะ ปลายหนึ่งเราก็จะตัด ตรงแบบนี้นะคะตัดปลายแหลมแล้วก็ตัดตรงที่แหลมๆออกนะคะ ค่ะ เราจะเสียบแบบนี้ก็ได้นะคะหรือว่าเราจะเสียบแบบนี้ก็ได้ค่ะลงไปที่หลังเส้นที่เราตัดออกนะคะ ค่ะเราก็จะสอดเข้าไปแบบนี้ก็ได้นะคะ ค่ะ ถัดมานะคะเราก็จะบิดแบบนี้นะคะบิดเหมือนเดิมค่ะเหมือนกลีบทำเกสรดอกบัวเลยเมื่อกี้เลยนะคะ บิดนะคะให้เส้นเขาเสมอตรงมุมตรงนี้นะคะ แล้วก็งอปลายโค้งงอปลายริบบิ้นกลับคืนมานะคะแล้วก็สอดที่กลีบนะคะช่องกลีบสีเหลือง ค่ะ แล้วเราก็จะสอดเก็บปลายเลยนะคะ สอดเก็บตามแนวริบบิ้นเลยนะคะ ค่ะ มาด้านนี้นะคะเราก็ ค่ะบิดทำเป็นกลีบนะคะ โค้งงอริบบิ้นกลับคืนมานะคะเป็นรูปตัวยูแบบนี้นะคะ แล้วก็จับปลายริบบิ้นค่ะสอดเข้าที่กลีบสีเหลือง ดึงนะคะ แล้วก็ รูดจับไปที่ปลายริบบิ้นค่ะสอดเก็บ ค่ะโผล่ด้านนี้นะคะแล้วก็บิดทำกลีบค่ะ เราก็จะทำแบบนี้นะคะก็จะทำวนไปแบบนี้เรื่อยๆนะคะจนครบทั้ง8กลีบ ค่ะทำกลีบเสร็จแล้วก็จะ ทำการสอดนะคะสอดริบบิ้น ค่ะ สอดเข้าที่กลีบสีเหลืองนะคะ หลังกลีบสีขาวนะคะ ชั้นนี้นะคะ ชั้นนี้เราจะสอดกลีบที่กลีบสีเหลือง เมื่อสอดลอดผ่านริบบิ้น3เส้นแล้วค่ะนะคะโผล่ขึ้นมาเราก็จะมาทำกลีบกันต่อค่ะสอดเข้าที่กลีบสีเหลืองนะคะหลังเส้นกลีบหลังกลีบสีขาว ค่ะ ตัวนี้เราก็จะทำวนไปเรื่อยๆนะคะ วนไปเขาก็จะ ครบทั้ง8กลีบนะคะ ค่ะ บิดให้เสมอตรงมุมนะคะ มุมเสมอมุมสอดเข้าช่องที่ช่องกลีบสีเหลืองนะคะ ชั้นแรกนะคะ ตัวนี้ครบแล้วนะคะ กลีบที่8แล้ว ค่ะ เสร็จแล้วเราก็ตัดนะคะ ตัดริบบิ้นส่วนเกินออกได้เลยนะคะ กลีบชั้นถัดมานะคะ ใช้ความยาวอยู่ที่36นิ้วนะคะ แต่ละชั้นก็ความยาวก็จะห่างกันอยู่ที่ประมาณนะคะ 1 นิ้ว 1-2 นิ้วนะคะ คลิปนี้จะใช้สีม่วงนะคะ เราจะสอดลอดผ่านนะคะริบบิ้น3เส้นแบบนี้แล้วก็ดึงขึ้นไปก็ได้ หรือจะสอดเข้าตรงนี้ก็ได้นะคะ ต่อจากเส้นริบบิ้นเมื่อกี้ที่เราตัดปลายเขาออกเลยเนี่ยค่ะ สอดเข้าไปลักษณะนี้ก็ได้เห็นไหมคะ นะคะ ในชั้นนี้นะคะ เราก็จะทำเหมือนเดิมนะคะ บิดนะคะ กลีบตรงนี้นะคะ ให้มุมชนกับมุมตรงนี้ เราก็จะทำแบบนี้ค่ะ ไปเรื่อยๆนะคะ จนครบทั้ง3ชั้นเลยนะคะ 3ชั้น 4ชั้นเลยนะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ละชั้นนะคะ เพื่อนๆสามารถใช้คนละสีก็ได้ หรือจะใช้สีเดียวกันสีล้วนหมดก็ได้นะคะ ค่ะ เราก็จะเนี่ยค่ะ บิดนะคะ แล้วก็สอดที่กลีบชั้นสีขาวนะคะ ค่ะ โค้งปลายริบบิ้นนะคะ กลับคืนมานะคะ เป็นรูปตัว U นะคะ U เทิร์นกลับมา แล้วก็สอดเข้าช่องกลีบสีขาวนะคะ เมื่อสอดเข้าช่องกลีบเสร็จแล้วเราก็ทำการสอดเก็บริบบิ้นนะคะ ตามแนวริบบิ้นนะคะ เขาก็จะไปโผล่อีกฝั่งหนึ่งแล้วก็ทำเหมือนเดิมนะคะ ก็จะบิด นะคะ แล้วก็งอปลายริบบิ้นกลับไปด้านหลังนะคะแล้วก็สอดเข้ากลีบ ค่ะเราก็จะทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆนะคะ จน ครบนะคะ ทุกชั้น ตามที่เราต้องการนะคะ จะทำ3ชั้น4ชั้น5ชั้นนะคะ6ชั้นนะคะเราก็เพิ่มความยาวของริบบิ้นของแต่ละชั้นนะคะเพิ่มชั้นละ 1-2 นิ้วนะคะเพราะว่าดอกเขาจะ บานออกนะคะใหญ่ขึ้นกลีบเขาจะใหญ่ ขึ้นบานออกอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องเพิ่มความยาวนะคะของริบบิ้นให้เขานะคะ ค่ะ เดี๋ยวนะคะเราก็จะทำไปเรื่อยๆเดี๋ยวเรามาดูตอนท้ายกันนะคะ ค่ะตอนนี้กำลังทำกลีบนะคะสีม่วงชั้นที่2นะคะ บิดเหมือนเดิมค่ะถ้าเรานะคะมาเจอกลีบสีม่วงนะคะ2ชั้นนี้ เราจะต้องนะคะใช้ปลายริบบิ้นสอดเข้าที่กลีบสีม่วงช่องข้างในนะคะเพราะว่ากลีบชั้นนอกนี้ก็คือจะเป็นสีม่วงชั้นที่2นะคะเราจะต้องสอดเข้ากลีบสีม่วงชั้นแรกนะคะ ถึงจะถูกนะคะ นะคะเนี่ยค่ะพับมาบิดแบบนี้นะคะแล้วก็มาเจอสีม่วงสองชั้นอีกแล้วนะคะ ให้เราสอดไปที่กลีบสีม่วงนะคะชั้นด้านใน ค่ะเมื่อสอดได้กลีบแบบนี้แล้วเราก็ สอดเก็บตามแนวริบบิ้นนะคะ ค่ะ เจอสองนะคะแล้วก็จะต้องสอดเข้าที่กลีบด้านในนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาดูตอนที่ ทำกลีบสีเขียวอีกชั้นหนึ่งนะคะ ค่ะเราก็จะทำแบบนี้นะคะไปเรื่อยๆจนหมดกลีบสีม่วงนะคะแล้วก็จะต่อด้วยกลีบสีเขียวนะคะซึ่งก็ สีเขียวก็ทำเหมือนกันกับสีขาวนะคะ กับสีม่วงตัวนี้นะคะทำเหมือนกันนะคะ เดี๋ยวจะขอข้ามเลยนะคะเพราะว่า คลิปนะคะเดี๋ยวไม่อยากให้คลิปมันยาวเกินไปนะคะ ค่ะเมื่อเราทำกลีบสีเขียวเสร็จแล้วนะคะซึ่งกลีบสีเขียวที่เราทำนี้นะคะก็จะทำเหมือนกับ พับลักษณะเดียวกันนะคะกับเหมือนกับกลีบสีขาวสีม่วงนะคะแต่ละชั้นนะทำเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะชั้นที่1ชั้นที่2 3 4นะคะทำเหมือนกันนะคะหรือเพื่อนๆจะทำ5ชั้น6ชั้นก็ทำเหมือนกันแล้วก็เพิ่มความยาวริบบิ้นนะคะแต่ละชั้นให้เพิ่มความยาวออกมาอีกประมาณ 1-2 นิ้วนะคะถัดมานะคะเดี๋ยวจะพาทำกลีบตัวนี้นะคะที่อยู่ด้านนอก ตัวนี้ ค่ะให้ใช้ริบบิ้นนะคะเบอร์ 2 ความยาว 17 นิ้วนะคะจำนวน 2 เส้นนะคะ ตัดปลายแบบนี้นะคะด้านหนึ่งนะคะ เราก็จะสอดเข้าแบบนี้ ค่ะ อีกด้านหนึ่งก็ตัดออกนิดนึงนะคะ ค่ะ ให้เขาเสมอ ค่ะโผล่นิดหน่อยนะคะ เราก็จะพับเนี่ยค่ะพับกลับขึ้นมานะคะแล้วก็บิด นะคะให้ม้วนลักษณะแบบนี้นะคะเป็นรูปโบหงายนะคะ แล้วก็ใช้ปลายค่ะสอดเข้าช่องริบบิ้นช่องถัดมานี้ ตัวเขาอยู่ช่องนี้แล้วก็จะ สอดเข้าที่ช่องถัดมานะคะทางด้านขวามือนะคะ ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายนะคะช่วยกดนะคะให้ปลายเขาโผล่มา แล้วก็ดึงนะคะดึงให้กระชับเป็นกรวยแหลมนะคะ ค่ะ หรือใครจะไม่ทำกลีบตัวนี้ก็ได้นะคะก็เท่านี้ก็สวยเหมือนกันนะคะทำแค่นี้ก็ได้ ค่ะ แล้วก็โค้งงอปลายริบบิ้นนะคะไปด้านหลังชี้ขึ้นด้านบนนะคะสอดเข้าที่ช่องถัดมา จะทำใส่หรือไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่ ก็เดี๋ยว คลิปนี้ก็พาทำใส่แล้วกันหรือใครที่ไม่ทำใส่ก็ทำดอกแค่นี้ก็พอนะคะทำ4ชั้น5ชั้นก็แล้วแต่เราค่ะ แล้วก็บิดขึ้นมานะคะม้วนลักษณะนี้นะคะ แล้วก็สอดเข้าที่ช่องถัดมานะคะในช่องที่ตัวเขาโผล่มาแล้วก็สอดที่ เข้าที่ช่องถัดมาทางด้านขวามือของเรา ดึงให้ปลายแหลมนะคะ โค้งงอนะคะย้อนกลับขึ้นไปด้านหลัง พลิกกลับมานะคะบิดนะคะให้เป็นรูปนะคะ รูปกลวยรูปโบหงายนะคะ ริบบิ้นตัวนี้หนานะคะจะยากนิดนึงดูยาก เราทำหลายชั้นนะคะ ตัวนี้ค่อนข้างจะหนานะคะ อาจจะ สอดยากแล้วก็ใช้นิ้วโป้งนะคะ ช่วยกด ค่ะ เราจะสอดไปข้างหลังเส้นสีเขียวตัวนี้นะคะ ตัวที่เราสอด เส้นแรกเลยนะคะ ปลายของเขานะคะ อีกด้านที่เราสอดไป ค่ะ หลังจากนั้นก็ตัดเลย มันจะได้แค่4กลีบนะคะ เพื่อนๆ เส้นหนึ่งจะได้4กลีบ 1 2 นะคะ 3 4 นะคะ ก็อีกเส้นหนึ่งนะคะ เราจะสอดที่ เห็นไหมคะ มันจะเป็นปลายแหลมเว้นแล้วก็ปลายแหลมนะคะ เราก็จะสอด ตรงช่องนะคะ ที่มีปลายแหลมโผล่มาแบบนี้นะคะ ก็ดึง ตัดปลายออกนิดหน่อยนะคะ เฉียงนิดหน่อย ค่ะ เพื่อที่จะได้เสมอกับขอบนะคะ พลิกกลับมานะคะ พลิกกลับมาม้วนนะคะ เป็นรูปโบหงายนะคะ ใช้ปลายริบบิ้นค่ะ สอด เข้าที่ช่องถัดมาในช่องที่ตัวเขาออกนะคะ แล้วก็สอดเข้าที่ช่องถัดมา ค่ะ ใช้นิ้วโป้งด้านซ้ายกดช่วยนะคะ บังคับให้ปลายริบบิ้นออก ค่ะ เมื่อเสร็จแล้วแล้วก็ย้อนริบบิ้นค่ะ ขึ้นไปด้านบนนะคะ ทางด้านหลัง สอด ค่ะ ดึงให้กระชับ พลิกกลับลงมา บิดม้วนนะคะ เป็นรูปโบหงายนะคะ สอดเข้าที่ช่องถัดมา เส้นที่2นะคะ ก็จะสอดง่ายกว่าเส้นแรกอยู่นะคะ เส้นแรกนะคะ ที่เราทำก็จะสอดยากค่อนข้างยากหน่อย ค่ะ ห่อปลายขึ้นไปด้านบน พลิกลงมานะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เราก็จะได้กลีบด้านนอกนะคะ แหลมๆแบบนี้นะคะ ค่ะ เสร็จแล้วค่ะดอกบัวนะคะ สวรรค์แบบที่2ของเรานะคะ เพื่อนๆจะทำหลายๆสีก็ได้นะคะ ชั้นละสีเลยก็ได้ แต่ละชั้นก็ทำเหมือนกันค่ะ แค่เพิ่มความยาวของริบบิ้นนะคะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ